พระราม 9 ข่าวเช้า
นะครับมาดูข่าวการเมืองวันนี้คนที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกคนที่ 29 ของประเทศไทยให้จับตาไปดูโน้นนะครับคุณพรพัฒน์ที่จังหวัดชลบุรีครับ
อ้าวไม่อยู่ในกรุงเทพเหรอ
ครับมันต่อเนื่องมาจากกรุงเทพนี่ 10 โมงเช้าที่อาคารรัฐสภาวันนี้การประชุมสนช
ค่ะ
10 โมงเช้านะครับที่มีการนัดกำหนดการเรียบร้อยบรรจุในวาระเลือกเลยครับตามข้อบังคับของรัฐธรรมนูญปี 57 ฉบับชั่วคราวที่ว่านี้นะครับก็มีสมาชิกสนช
ค่ะ
เสนอชื่อ1ท่านละครับแล้วก็มีผู้รับรองด้วยการเสียบบัตรนี่ด้วยการนะครับยกมือนี่40 คน หลังจากนั้นก็โหวตแล้วนะครับมีคนเสนอชื่อมาอ้าวจะเป็นชื่อใครสมมุติว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จะต้องมีการนะครับเสียบบัตรแล้วก็รับรองจำนวนนะครับอย่างต่ำก็คือครึ่งหนึ่งของสนช197 คนนี่ครับหักลบประธานแล้วก็รองประธานออก3คนเหลือ194อ้าวนะครับถ้าเกินครึ่งก็คือว่า99คนขึ้นไป หลังจากนั้นก็จะมีการโหวตนะครับโดยการนะครับประกาศนะรายชื่อจากสมาชิกสนชอย่างชัดเจนนะครับเพื่อเปล่งเสียงเอานะครับถามว่าวันนี้กระบวนการจะเสร็จสิ้นประมาณไหนประมาณสักเที่ยงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อนายกรัฐมนตรีซึ่งเจ้าตัวนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่เพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้แล้วก็นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์ด้วยแต่สมาชิกนั้นนะครับตามข้อกำหนดนั้นต้องมีการทาบทามเอาไว้ก่อนถ้าเป็นคนนี้จริงพลเอกประยุทธ์วันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับไปปฏิบัติภารกิจร่วมวันสถาปนากองพันทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีวันนี้นะครับเนื้อหาสาระสำคัญที่สุดนะครับก็จับตาไปที่จังหวัดชลบุรีคุณพรพัฒน์นี่นะ
ค่ะการขานชื่อของสนชนั้นก็คิดว่าคงจะไม่มีใครแตกแถวนะคะฟังจากซุ้มเสียงดูแล้วแล้วก็การเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้นั้นยึดจารีตสสนั่นเองนะคะจับตาดูนะคะอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วนะคะไปติดตามกันต่อกับน้องเป้งนะคะในข่าวกีฬาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมแล้วก็สวัสดีพี่แดงวิสุวิทย์นะ
สวัสดีครับเป้งครับ
ค่ะ
ครับสำหรับข่าวกีฬาเช้านี้ครับก็คงจะต้องว่ากันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาแข่งหลายคู่มีไฮไลท์แฟนๆได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มครับ ก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับอันเดรสตูเนสก็เป็นฮีโร่นะครับยิงประตูชัยช่วยทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกมาชนะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับ เป็นนัดที่ 31 ครับที่ SCG Stadium SCG เมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 เสื้อสีแดงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ทีมจ่าฝูงเกมนี้มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารกว่า 1 กองร้อย เริ่มเกมนาทีเดียวครับทีมเยือนบุรีรัมย์ได้ลุ้นประตูออกนำจากจังหวะที่อดิศักดิ์ไกรสอนกระชากบอลริมเส้นครับ ไปเดี่ยวๆนะครับจังหวะนี้แล้วก็เปิดตรงกลางครับให้กับฮาเวียร์ปาตินโย แต่ลูกนี้เป็นลูกขึ้นนำนะครับลูกจังหวะได้ลุ้นเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับนี่เป็นจังหวะที่อันเดรสตูเนสนะครับวิ่งเติมขึ้นมาแล้วก็ยิงเน้นๆเลยนะครับจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับแย่งบอลแล้วก็มาเปิดให้นะครับแต่ว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 3 ของครึ่งแรกเมืองทองยูไนเต็ดได้จุดโทษ ก็เป็นวุฒิชัยทาทองนะครับวิ่งเข้าไปบังบอลและถูกทางสุรัตน์สุขะกระแทกล้มลงนะครับผู้ตัดสินอลงกรณ์ฝีมือช่างเป่าเป็นจุดโทษแต่ว่ากรีตันซิลวาครับยิงไปติดเซฟสุรักษ์เทศสูงเนินครับ พลาดการได้ประตูตีเสมออย่างน่าเสียดายสำหรับเมืองทองยูไนเต็ด ครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 59 เดี๋ยวเรามาดูจังหวะที่ธีราทรบุญมาทันนะครับโดนใบเหลืองที่2เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับ ก็ไปทำฟาวล์ปิยพลพนิชกุลนะครับบุรีรัมย์ก็เหลือผู้เล่น10 คนแต่ว่าเนี่ยครับ หลังจากนั้นนะครับเมืองทองก็ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นนะครับที่มีมากกว่าแต่ก็ พยายามโหมบุกอย่างหนักแล้วทำประตูไม่ได้ครับจบเกม SCG เมือง